สวัสดีค่ะ พบกับซูโม่แอมอีกแล้วนะคะ วันนี้แอมมี trick ดีๆมาฝากกันอีกแล้ว วิธีดูแลรถยนต์ง่ายๆสำหรับสาวๆนะคะ มีอะไรบ้างมาฟังกันเลยค่ะ 1. หมั่นตรวจเช็คลมยางให้สม่ำเสมอนะคะ 2. หมั่นคอยเช็ครอยรั่วปัดน้ำฝนขณะจอดรถนะคะ 3. ดูแลระบบความร้อนนะคะ ภายในรถนะคะ 4. เติมน้ำที่ปัดน้ำฝนนะคะ 5. สังเกตระบบไฟเตือนที่หน้าปัดนะคะ 6. สายพ่วงแบตเตอรี่นะคะ ควรมีติดรถไว้เนาะ 7. ไม่บรรทุกของหนักเกินไปนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายสำคัญเลยนะคะ เบอร์โทรของศูนย์ช่วยเหลือนะคะ ควรเมมติดมือถือไว้ตลอดนะคะ รู้แบบนี้แล้วสาวๆ ไม่ต้องพึ่งใครนะคะ เวลาเดินทางเราก็ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ อย่าลืมนะคะ หารถสวยโมช่วยได้ อย่าลืมนึกถึงเรานะคะ สวัสดีค่ะ